ขับรถบนโลกมาน่าเบื่อ เปลี่ยนมาขับบนอวกาศกันบ้าง
อะไรเนี่ยหินเต็มไปหมดเลย
พวกเราจะเดินทางโดยสวัสดิภาพหรือไม่ไปรับชมกันเลย วันนี้ฉันจะพาพวกนายไปเที่ยวบ้านของฉันนะ
โอ้
โอ้โห
ย บรรยากาศนอกโลกนี่โคตรสวยเลยแม่
แต่ว่าหินเต็มไปหมดอย่างเงี้ยพวกเราจะเดินทางลำบากไหมเนี่ย
เออ
ไม่ลำบากหรอกพวกนายถ้าจะชนหินแล้วก็เดี๋ยวฉันเอาหัวไปชนให้
โอ้โหย
โอ้ ยสุดโหดเล
เออเดี๋ยว
ย
เออ
ชนให้กระเด็นไปเลย
แสดงว่าสาเหตุที่หัวเล็กขู่ขาคือชนบ่อยแน่นอนชนหินบ่อยนี่ กาแล็กซี่ทางนมหรือว่ากาแล็กซี่มิลกี้เวย์นะทุกคนภาษาอังกฤษนะ
ของลอยไปหมดเล
เออมีแต่ของลอย
ย
วิธีการเล่นทุกคนครับคือการที่เราก็ประกอบของเหมือน a dusty trip เลยทุกคนครับนี่คืออะไรเนี่ยที่ฉันหยิบมาในสนิมเนี่ย
รูปร่างมันไอพ่นเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอ
แต่ว่าเขาให้เรามาต่อตรงนี้อ๋อมีบอกแล้วด้วยโอเคก็ใส่เลยดีอ๋อเป็นเหมือนไอพ่นไว้เหมือนล้อนั่นเองนะจะว่าไปได้เล่นนะทำไมแถวบ้านนายไม่มีรถเมล์ให้นั่งเหรอวะ
มันจะมีได้ไงอ่ะนี่มันอวกาศนะจะเกิดเออ
ฉันคิดว่าไม่ค่อยเจริญเลยอ่ะ
แล้วบ้านนายมีเหรอฉลาม
เออ
เฮ้ยมีนะเว้ยรถเมล์มาน้ำไง
โอ้ยไม่เคยนั่งมา
เออเป็นไงนึกภาพไม่ออกเออ
เหลือแค่สองขั้นตอนเท่านั้นคือเติมเครื่องยนต์เชื้อเพลิงแล้วก็เติมหม้อน้ำน้ำมันเชื้อเพลิงนะทุกคนอันนี้ใช่ไหมคือหม้อน้ำโอ้จริงด้วยเรามาเติมดีกว่าด้านหน้าเลยนะครับ
ฉันรอพวกนายนะ
เติมไปเลยทุกคนถ้าเกิดว่าเหลือเดี๋ยวเราเอาติดรถไว้เรากดตรงนี้เพื่อนั่งแล้วทุกคนครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงเราสามารถกดตัว G เพื่อเปลี่ยนกล้องโอ้โหแบบ third person ว่ะคนขับแม่เฮ้ย
อ้าว
อยากเห็นฉากเอเลี่ยนชนหินนะคะไปหาหินหน่อยเจ้าก็
ว้าย
โอ้ย เหมือนว่าเราจะเจอกับเป็นยานจอดตรงนี้แหว่เราสามารถสำรวจได้ไหมอ่ะนี่ขึ้นลงได้
โอ้ยนั่นมันจานดาวเทียมนี่นะ
เออยังใหญ่เลย
มีของไหมฉลามลองดูสิ
ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเศษเหล็กเอาไปขายอ่ะ
จะว่าไปมันเร็วแล้วแค่นี้ใช่ไหมรถนี่
<laughs> ทำไงได้อะดูดิสนิมก็ก่อ
โอ้ยหินเยอะจริงว่ะเอเลี่ยนแถวบ้านนายนี่
เออนายก็ระวังระวังหน่อยนะระวังหินตกแน่
โอ้ยเดี๋ยวนะด้านซ้ายเห็นบ้านไหมเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้แวะเลย
อยู่บนเศษอุกกาบาตเลยเหรอเนี่ย
พอดีว่าในเกมนี้นะครับผมหลอดอาหารมันจะไม่มีนะแต่มันจะเป็นหลอดออกซิเจนแทนเว้ยเราควรที่จะเติมออกซิเจนให้กับเราด้วยนะ
ฉันเพิ่งนึกถึงเลยอ่ะที่นี่จะมีศัตรูอวกาศไหมอ่ะ
เออว่ะหูยคิดแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะมาเราออกเลยดีกว่ากดอะไรออกนี่
กด อี น่ะ
โอเคปรับมุมกล้องเหมือนเดิมแล้วกด E แบบนี้อ่ารถอยู่นี่นะมันไม่มีเบรกมือทุกคนครับมันน่าจะปล่อยไว้ได้เลย
มีคนถือชะแลงอยู่ข้างในด้วยอวกาศเขาใช้ชะแลงอ่ะเนี่ย
เออนั่นดีโอ้ระวังนะจะเกิบเออ
เฮ้ยแล้วเราจะทำไงเขาว่ามีอาวุธตีเขาไหมหาอาวุธเร็วเล่นหาอาวุธมาตีเขา
ฉันกำลังหาอยู่โอ้มีปืนมีปืน
เออยิงเลยนี่ยิงคนนี้เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงฉันหมุนหาองศาก่อน
โอเคเดี๋ยวฉันรอให้ฉันรอให้แม่
นี่แน่
เออยิงให้โดนยิงให้โดนหูเป็นแหลดเลเซอร์ด้วยแน่
โอ้ ระวังระวัง
จะโดนกี่โมงวะเนี่ยเอเลี่ยน
โอ้ฉันพยายามยิงอยู่
อ่ะงั้นฉันยืนนี่ไงอ่ะยิงเขายิงเขา
ว่ากระสุนหมดแล้วจะกบกระสุนหมดนี่แน่
ไอ้เจ้ากบตรงนี้มีถังออกซิเจนนะ
โอเคเรากด F เพื่อคว้าแล้วก็กดค้างเพื่อเติมอ๋อเติมแบบนี้เลยโอเค
พวกนายฉันจัดการไปแล้ว
โอ้ยนายใช้เลยสู้เขาอ่ะ
โอ้โห
ปืนนี่แหละ
อ้าวไหนบอกกระสุนหมด
ไหนบอกกระสุนหมด
อ่ามัน reload เฉยๆนะ
ไอ้จุดแดงๆอะไรน่ะเหมือนเสาอากาศเลยอ่ะทางด้านขวา
เออจะกบแวะก่อนสิ
เออเห็นอยู่ ดูไม่มีอะไรนะเหมือนเป็นเศษซากเฉยๆว่ะอ๋อนั่นไงพวกนายเห็นแบบเกาะตรงนั้นไหม
ไม่เห็นบ้านแต่เห็นของเต็มไปหมดเลย
ส่วนฉันเห็นแต่หัวฉลาม
เนี่ยศัตรูมาแล้ววุ้ย
นี่แน่ว้าฮ่าฮ่าฮ่า
เออยิงไปเลยยิงไปเลย
จัดการเลยฉลาม
ทำไมปืนเบาจังเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วดูโดนตีเลือดฉลามโอ้โห
ระวังระวัง
โอ้ยปืนอย่างเบาเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่ของเติม
<laughs>
<laughs> ว่าศัตรูโคตรเยอะนี่มันเหมือนฐานโจรเลยนะฉันว่านะ
ไอ้โอ
ระวังตัวให้ดีระวังตัวให้ดีฉันโดนลุมว่ะฉันไม่มีอาวุธเลยอ่ะไหนลองดูซิว่าฐานโจรเอ้ยเนี่ยโอ้ยเจออาวุธว่ะ
พูดอะไรอ่ะจะเกิบอ่ะ
ไอ้ไอ้ใจกำลังจะตายพวกนา
โอ้ยหนีเร็วฉลามหนีเร็ว
ย
โอ้ยปืนมันยิงยากมากเลยอ่ะ
ใช่ฉันหาองศาไม่เจอเลย
เอเลี่ยนถูกไล่อย่างเยอะเลย
เอ้ย
นี่นี่โอ้ reload reload อยู่ reload โอ้
เฮ้ย
ฉันเพิ่งสังเกตปืนฉันมันยิงแล้วเลือดลดนี่นะ
ไอ
เดี๋ยว
้
ยิงปืนโดนตัวเองหรือเปล่าแล้วเนี่ย
โอ้โห กระสุนนายเล็งผิดหรือเปล่าโอเคผมพยายามยิงตายไปแล้ว
ฉันก็ตายไปแล้ว
ฉลามนาย revive ใหม่ได้ไหมเกิดใหม่ได้ไหม
เออนายเกิดได้เปล่า
เออสี่สิบเก้า Robux ฉันมีตังค์ไม่พออ่ะ
โอ้โห
เอา
จบเลยนี่ไงพวกนายตอนนี้มีให้เราสามารถซื้อเป็น lightsaber ได้นะเก้าสิบเก้า Robux นะเว้ยน่าจะเทพนะจะซื้อเลยดีกว่าฉันมา
มาระยะประชิดนะเจ้าก็
เออนายใช้ไปหนอ
โอ้จะบอกว่าปืนก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก เออกว่าจะยิงได้นะทุกคนซื้อมาเลยลองใช้ดูเราไม่ลองใช้เราก็ไม่รู้มันเทพไม่เทพไงถ้าเกิดว่าเราอยากฟันโอ้โหแสงสีเขียวสวยงามด้วย
โอ้เหมาะกับนายสุดๆ
โอ้ ย
โอ้ยเดี๋ยวนะตัวข้างบนนี่มีปืนว่ะทุกคนแต่ว่าราคานี่แพงกว่าเยอะเลยนะร้อยสิบเก้า Robux เว้ยไม่เอาไม่เอาแพง
เออแพงเกินไป
จริงการจะไปบ้านในเรียนทีหนึ่งคงไม่ต้องเสียเงินขนาดนี้หรอกมั้ง
เสียแค่ยี่สิบสามสิบบาทก็พอแล้วบ้านเอเลี่ยนะ
ถูกต้อง
<laughs> เรามาอยู่ตรงนี้ทุกคนครับผมจะลอง test lightsaber พวกไหนเพิ่งยิงนะเว้ย
เปิดประตูไม่ได้แต่ทะลุได้
อ้าว เดี๋ยวนะทำไมเราเป็นผีเหรอเฮ้ย
เข้าไปเลยเจ้ากบเข้าไป
เดี๋ยวลองฟันด้วย lightsaber เอ้ยเดี๋ยวนะเขาให้เราคุยได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว lightsaber ฉันโดนเขาโอ้โหขอโทษครับ
อ้าวเราทำหน้าบึ้งเลยเจ้ากบ
เฮ้ย
ไอ้แทงเขาเลยแทงเขาเลย
ไอ้
โอ้โหมันเขาจะไม่คุยแล้วผมขอโทษเลยโอ้โห lightsaber ดีอยู่นะ
มีพิซซ่าอวกาศด้วยพวกนาย
ไหนโอ้โหพิซซ่าอวกาศเรากินดูดิฉลามอร่อยไหม
งามงามงามโอ้โห
ว้าย
รสชาติจากอวกาศรสชาติของกาแล็กซี่
อ่าเป็นไงมั่ง
เหมือนว่านายกินแล้วมันจะเพิ่มเลือดนะเว้ยเมื่อกี้นายมีหลอดเลือดแต่ตอนนี้หลอดเลือดนายหายไปแล้ว
อาหารเพิ่มเลือดสินะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวทำไมฉันเห็นพวกนายแบบปิงปลิงวะดูดิค้างเลยเนี่ย
ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อ ใช่ทุกอย่างปิงไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ no เซิร์ฟเวอร์กำลังจะพังกันหรือมาทุกคนเดี๋ยวผมลองใช้ lightsaber ฟันเดี๋ยว lightsaber แสงออกมาสี่ทานหมดเหรอ
ฝันเลยเจ้ากบฝันเลย
สู้เลยเจไดกบ
บอกเลยว่าโคตรแรงอะทุกคนแรงกว่าปืนที่เจอตาม map อีกนี่
ว้าย
แน่ดูเอเลี่ยนดิทุกคนโหยังแหลกโอ้เดี๋ยวนะเราเจออะไรวันนั้นแน่หลุมดำหรือเปล่าแน่
เฮ้ยอย่าเข้าไปนะจะเกิบเดี๋ยวมันดูดเข้าไป
เอ้ยเข้าให้มันดูดให้มันดูดความแหลกไปเลย
อุ้ย
โอ้ย
โอ้ยมันดูแบบว่าอันตรายอยู่แต่ว่าสวยงามอยู่เหมือนกันนะเนี่ยอยากลองสัมผัสเหมือนกันนะแต่ไม่อยากเล่นใหม่ว่ะถ้าเกิดว่าตายเนี่ย
<laughs>
อ่ะให้ดูแค่นี้แล้วไปต่อดีกว่าทุกคนโทรบอกแม่นายด้วยนะเรียนว่าทำกับข้าวรอพวกเราไว้ด้วยนะว่าหิวมากเลยตอนนี้
นายอยากกินอะไรอ่ะจะเกิบ
ขอเป็นฉลามย่างได้ไหม
ได้เลยเนี่ยเรามีเหยื่ออยู่แล้วข้างหน้า
โอ้ย
หมายถึงข้างหน้ารถนู่นใช่ไหมอ่ะ
นายอะไร
หยิบ lightsaber มาเตรียมฟันกับเหล่าโจรมาเลยชุงชวิงชงชวิง
สู้เลยจะกบสู้เลย
ชงชวิงชงชวิงชงชวิงว้าวอะไรวะนั่นแน่นั่นคือถ้ำอ่ะแน่ เฮ้ย
ทำบนอวกาศเนี่ยนะ
โอ้ยยังใหญ่เลย
ภาพฉันค้างแล้วอ่ะตอนเนี้ยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
คือตอนนี้ทุกคนครับเราประสบพบเจอกับความปิงนะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าเห็นปิงปิงนะอะไรนี่
เออเหมือนจะเป็นระเบิดเลยอ่ะจะเกิบ
โอ้มันตอร์ปิโดแล้วก็มีระเบิดข้างๆนี้
ถ้างั้นอย่าอยู่ใกล้สิเดี๋ยวมันระเบิดใส่นะ
พอเราลองเข้ามาสำรวจกันเถอะว่าในนี้มีอะไรโหมืดมากเลยว่ะ
โอ้ยอย่างมืดเลย
โอ้
โอ้โห
มืดจริงว้าย
ไม่อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวโอ้โหไอ้เล่นในตีฉันแล้วป่ะนะเมื่อกี้
อ๋อฉันขอโทษไม้เบสบอลโดนอ๋อ
เออมันเหมือนมันโดนฉันโว้ย
โอ้และในถ้ำอย่างกว้างเลย
โอ
เออเป็นเหมือนเหมืองเลยว่ะ
้ย โอ้ยจะถูกไม้เบสบอลตีอีกแล้ว
โอ้ยฉันขอโทษอ่ะนำไปเลยฉลาม
เฮ้ยตาระวังนะไอ้เล่นนะ
ฉลามปิว
เกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ
อ่ะแล้วนายไม่เห็นตัวนายหรือไง
เออ
ภาพฉันปกตินะ
แสดงว่านายไม่ปกตินะไอเล่นนะ
ฉันเห็นฉลามปิวไปไกลมากเลยเมื่อกี้
อุ้ย
โอ้โห
เรายังมีน้ำเหลือไหมที่รถเราเนี่ย
ยังมีเหลือนะ
ถ้างั้นก็ไม่ต้องเอาไปนะไม่ต้องมีอะไรไปหรอกมั้งเนี่ยสำรวจแค่นี้
อ่าแล้วมีออกซิเจนเหลือเปล่า
โอ้ยโอ้เห็นนายหมุนกับหินว่ะไอเล่นเมื่อกี้ โอ้ดูดิโคตรปิงอ่ะทุกคน
<laughs>
โอ้ยไม่มีของกินสักอย่างเลยหรือไงล่ะเนี่ย
เออเหมือนจะบ่งบอกว่าสถานที่นี้อาจจะมีคนอาศัยอยู่ก็ได้นะมีไฟแบบนี้
ฉันเจอออกซิเจนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวเอาไปให้นะ
โอเค
และนี่คือน้ำเหรอเนี่ยบนอวกาศมีน้ำด้วยเหรอโอ้ยสู่บรรยากาศหน่อยดีกว่าทุกคนด้านนอกนี่สดใสมากด้านในโคตรมืดเลยเราวิ่งมาประมาณ สามพัน เมตรแล้วทุกคนครับกับความปิงที่โคตรปิงแล้วก็เจอกับสิ่งนี้ว่ะพวกนายโรงงานเหรอเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยอันนี้จะเป็นของประจำ สามพัน เมตรหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ไหนลองลองมาดูซิเอ้ยร้านค้าปะเนี่ยมันดูหรูจังเลย
เออดูไม่เหมือนแบบให้สำรวจอะไรเลยนะ
โอ้โหจริงด้วยว่ะเป็นเหมือนร้านค้าด้วยนี่เฮ้ย
ขอขโมยของหน่อยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวมันน่าจะเหมือน a dusty trip นะพวกนายนะที่แบบว่าเราถือของแล้วเราห้ามออกมานะเว้ยไม่งั้นจะโดนอาวุธด้านหน้านี้โจมตีอย่างแน่นอน
เนี่ยพวกหน้าร้านค้ามันมีถังเปล่าอยู่เอามาขายดิแม่
อ่ะลองดูดิเอา
เออลองลองเอามาดูลองเอามาดูอ๋อพวกถังพวกนี้เหรอ
โอ้ยขายได้
ได้สามบาทโว้
โอ
ย
โอ้
้
ไหนดูดีโอ้วันราคาสามโหยสุดยอดเลยเอาของหน้าร้านมาขาย เล่นโคตรลำบากอ่ะทุกคนนี่
ไอ้มันปิงสุดๆเลย
เอ๊ะอะไรวะนี่ดูค้างอ้าว
แขนค้างไปแล้วอ่ะของมันลอ
อ้าว
ย
ฉันไม่เห็นของเลย
อ้าวของหายหมดเลย
โอเคไปเถอะไป
เออหนีจากที่นี่เถอะ
ว่าอยากรู้อย่างหนึ่งคือเราสามารถดูดออกซิเจนในนี้ได้ไหมวะลองดูไหมเผื่อตายก็เลิกเล่นเลย
เป็นไงมั่งอาจจะเกิบ
เว้ยมันสามารถดูดได้นะมันเพิ่มได้นะออกจากร้านได้ไหมวะ
อ่ะลองดูเลย
เดี๋ยวลองออกจากร้านดูแล้วกันทุกคนว่าเราจะโดนไหม เฮ้ยเหมือนจะไม่โดนแน่
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ขับรถเข้ามาเติมน้ำมันหน่อยดิ
โอ้ย เออขับเข้าร้านนี่ขับเข้าร้านนี่ลองดู ร้านบอกว่าห้ามขโมยของแต่เราไม่ได้ขโมยแต่เราใช้บริการในร้านเลยดูซิว่ารถนี้จะสามารถเข้าไปในร้านได้ไหมโอ้ยได้อยู่
โอ้
โอ้โห
เจ้าของร้านไม่เห็นใช่ไหมแอบก่อนผมแอบเติมน้ำมันก่อนเจ้าของร้านไม่น่าเห็นเติมเลยโดนลิงไหม เอ้ยไม่โดนนะเติมได้เลยว่ะ
เฮ้ยไม่โดน โอ้
โอ้โหโอเคพวกนายมาขึ้นรถเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
อ๋อขอบคุณที่ให้ใช้บริการนะครับ
หรือปืนมันปิงมันยิงเราไม่ได้
<laughs>
ขับมาตั้งนานไม่เคยเจอความมืดนะทุกคนจนตอนนี้เราได้เจอแล้วว่าความมืดบนอวกาศแหว่
ไม่ใช่อวกาศมันมืดอยู่แล้วหรือไงเนี่ย
อันนี้มืดมากกว่าเดิมนะพวกนาย
โว้ยเรียนนายเดินทางไงวะมืดขนาดนี้ไง
ฉันก็เปิดไฟไงยากอะไร
อันนั้นนี่คือเราเปิดไฟไงไง
อันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถคันนี้เปิดไฟได้เปล่า
สภาพนี้คือขับได้ก็บุญแล้วนะเอาจริง
<laughs>
เราขับมาทุกคนครับจนเจอตรงนี้ในช่วง ห้าพัน เมตรนะมาดูซิว่าปิงเหมือนเดิมไหมพ่อนายลองเทสดูดีถ้าเกิดว่าปิง
โอ้โห
อ้าว
ว้ายโอ้ฉลามวาบ
โอ้ย เหมือนว่าจะปิงเหมือนเดิมนะเราไปเถอะไปขี้เกียจเล่นแล้วมา